เกลือสินเธาว์จากอีสานที่ 3,000 ปีก่อนส่งไปขายไกลถึงทะเลสาบที่เขมร ภาพ การต้มเกลือสินเธาว์ เกลือสินเธาว์จากอีสานที่ 3,000 ปีก่อนส่งไปขายไกลถึงทะเลสาบที่เขมร ภาคอีสานเป็นแหล่งผลิตเกลือของภูมิภาคสุวรรณภูมิในผืนแผ่นดินอุษาคเนย์ เกลืออีสานเหล่านี้เรียกและรู้จักในชื่อว่า เกลือสินเธาว์ เกลือสินเธาว์ชื่อนี้เป็นการยืมคำบาลีมาใช้เรียกให้ดูมีค่าขึ้น สินเธาว์หมายถึงเกลือที่ได้จากแผ่นดินที่มีโดมเกลือน้ำเค็มอยู่ใต้ดิน คือเอาดินที่มีรสเค็มเรียกว่า ขี้ทา มาต้มให้ขอดแห้งจนตกผลึกเหลือเป็นเกล็ดเรียกเกลือสินเธาว์ ขณะที่เกลือที่ได้จากน้ำทะเลเรียก เกลือสมุทรหรือเกลือทะเล แต่คำว่า สินเธาว์ ที่มีรากจากภาษาบาลีว่าสินทวหมายถึงเกิดแต่แคว้นสินธวหรือม้าสินธพซึ่งไม่เกี่ยวกับเกลือหรือรสเค็ม แสดงว่าไม่ใช่คำดั้งเดิมที่เรียกเกลือชนิดนี้ หากยืมคำพ้องเสียงมาใช้เรียกภายหลัง ถ้าเช่นนั้นก่อนหน้านั้นเกลือสินเธาว์จากอีสาน เรียกว่าอะไร ภาพประกอบเนื้อหาตะกร้าเกลือ มีคำเดิมที่ควรใช้เรียกเกลืออย่างนี้มาก่อนหลายคำ เช่นสินเธาว์เป็นคำของช่างเขียนหมายถึงเส้นแบ่งเรื่องราวออกเป็นตอนตอนในจิตรกรรมฝาผนังนิยมเขียนเป็นเส้นฟันปลา ขี้เถ้าอุจจาระของเด็กแรกเกิด ขี้ทาคราบเกลือผุดแห้งเกาะตามหน้าผิวดิน บางทีเรียกขี้กระทาและขี้กระทาเกลือ น่าสงสัยและน่าเชื่อว่าชื่อเรียกเกลืออีสานอาจมีที่มาจากคำเดิมว่า ขี้ทาขี้เทาแต่ฟังไม่สุภาพไม่ไพเราะเสนาะหูเลยยืมคำพ้องว่าสินเธาว์มาแปลงเป็นบาลีว่า สินเธาว์ให้ดูดีขึ้นและใช้เรียกมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้การผลิตเกลือสินเธาว์ของคนอีสานโบราณเมื่อ 3,000 ปีก่อนก็ไม่ใช่เพียงการผลิตเกลือเพื่อกินใช้กันเพียงในชุมชนเท่านั้น หากเป็นการผลิตเกลือปริมาณมากมีลักษณะเป็นอุตสาหกรรมและส่งออกไปขายถึงทะเลสาบในกัมพูชา เพราะเกลือสินเธาว์ไม่ได้ใช้แค่เรื่องในครัวอย่างการปรุงอาหาร การถนอมอาหารแต่เกลือยังเป็นสินค้าและพลังงานใช้ลดจุดหลอมเหลวในการถลุงเหล็ก จนสังคมก้าวหน้าขึ้นเป็นรัฐใหญ่ ซึ่งการทำเกลือสินเธาว์ขณะนั้นจะทำกันในช่วงฤดูแล้ง 3-4 เดือนต่อปีแต่ก็ทำให้เกิดกลุ่มคนที่มีอาชีพเฉพาะอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนต้มเกลือทำเกลือ คนทำภาชนะดินเผาสำหรับต้มเกลือและบรรจุเกลือ คนจัดหาเชื้อเพลิง คนขายเกลือและอื่นๆ ยิ่งกว่านั้นชุมชนเหล่านี้ยังเก็บเกลือไว้ซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนที่มีตลอดปี โดยพื้นที่รอบๆทุ่งกุลาร้องไห้เป็นแหล่งผลิตเกลือสินเธาว์หรือ อาณาจักรเกลือ มาแต่ยุคสุวรรณภูมิราว 2,500 ปีมาแล้วพบเศษภาชนะดินเผาหลากหลายขนาดและชนิดอยู่รอบๆทุ่งกุลาซึ่งเป็นชุมชนหนาแน่นและเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ เช่นเหล็กรวมทั้งแหล่งชุมนุมผู้คนที่เติบโตก้าวหน้าทางเทคโนโลยีขึ้นเป็นบ้านเมืองและรัฐ คือพิมาย นครราชสีมา กับพนมรุ้ง บุรีรัมย์ และรัฐอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงในยุคต่อมา ภาพ การต้มเกลือสินเธาว์ของชุมชนบ้านคูเมือง ตำบลคูเมือง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด ในภาพคือหม้อเคี่ยวน้ำเอียดเมื่อน้ำระเหยก็กลายเป็นผลึกเกลือสีขาวขุ่น